สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสิยากร ไพรพฤกษ์ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาการประถมศึกษา วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาค้นคว้า เรื่องส่วนต่อประสานหรือว่า connectivity ส่วนต่อประสานหรือว่า connectivity ทำหน้าที่เป็นช่องทางเชื่อมต่อในการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ทั้งภายในและภายนอกของเครื่องคอมพิวเตอร์ และยังเป็นช่องทางในการสื่อสารระหว่างหน่วยอุปกรณ์อื่น ๆ ได้แก่ ระบบสื่อสารบนแผงวงจรหลัก หรือว่าเมนบอร์ด ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมโยงอุปกรณ์ต่าง ๆ ของคอมพิวเตอร์ ให้สามารถสื่อสารและทำงานร่วมกันได้ ส่วนต่อประสานจะมีส่วนต่อประสานอุปกรณ์ทั้งภายในและภายนอก อุปกรณ์ภายในจะเป็นระบบบัส หรือเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารและค้นหาข้อมูลระหว่างหน่วยประมวลผลกับอุปกรณ์อื่น ๆ โดยระบบบัสจะเป็นทำหน้าที่เส้นทางหลักของคอมพิวเตอร์ในการเชื่อมโยงอุปกรณ์ต่าง ๆ ไปยังหน่วยประมวลผลกลาง ส่วนประสานอุปกรณ์ภายนอกจะเป็นพอร์ตสื่อสารสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วง ส่วนต่อประสานอุปกรณ์ภายในก็จะประกอบไปด้วยอย่างเช่น แผงวงจร สายแพร่หน้าจอ ส่วนต่อประสานอุปกรณ์ภายนอกก็จะประกอบไปด้วยอย่างเช่น อะแดปเตอร์ สายแปลง ส่วนการสื่อสารกับอุปกรณ์ภายนอกก็จะประกอบไปด้วย USB คีย์บอร์ด และเมาส์พอร์ต ต่อไปจะเป็นแผงวงจรหลักหรือว่าเมนบอร์ด แผงวงจรหลักทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมโยงอุปกรณ์ต่างๆ ของคอมพิวเตอร์ ให้สามารถสื่อสารและทำงานร่วมกันได้ค่ะ ต่อไปพอร์ตสื่อสารสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วง Input Output Input คือหน่วยรับข้อมูล Output คือหน่วยแสดงผลข้อมูล พอร์ตสื่อสารสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นช่องทางสำหรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ประเภท Input Output ตัวอย่างเช่น พอร์ต USB พอร์ตอนุกรม พอร์ตขนาน และพอร์ตแบบไร้สาย Wireless Port เช่น Infrared Port Bluetooth Port เป็นต้นค่ะ พอร์ตสื่อสารที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะคะ ก็จะมี Serial Port USB Port Parallel Port Infrared Port นะคะ ต่อไปพอร์ตแบบไร้สาย Wi-Fi Port หรือ Wireless Port Wi-Fi หรือ Wireless หมายถึง เครือข่ายไร้สายมักใช้กับระบบเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นในองค์กรหรือในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เป็นเทคโนโลยีที่สามารถช่วยในการติดต่อสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์กับอุปกรณ์เครือข่าย โดยไม่ใช้สัญญาณในการเชื่อมต่อ แต่ใช้คลื่นวิทยุในการเป็นช่องทางสื่อสารแทน ทำให้ไม่ต้องเดินสายสัญญาณและติดตั้งใช้งานได้สะดวกขึ้นค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับในหัวข้อเรื่องส่วนต่อประสาน เดี๋ยวเราจะมีคำถามท้ายคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ